สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะ วันนี้นะคะเซลล์พี่นกมาทำคลิปให้ทุกท่านได้เห็นกันค่ะ กับรถยอดนิยมอันดับหนึ่งของประเทศไทย นั่นก็คือพี่น้องเวฟนั่นเองค่ะ เย้นี่ วันนี้เอามาให้ชมทั้งเวฟ110 แล้วก็เวฟ125 เลยนะคะ โฉมที่เอามาให้ชมกันก็คือโฉมล่าสุดเลยค่ะ ที่ออกเมื่อตอนปลายปี 2024 ที่จะขายตลอดปี 2025 นั่นเองค่ะ สีที่เอามาให้ชมวันนี้ก็เป็นสีเทาด้วยกันทั้งคู่ค่ะ ภาษาไทยเรียกกันว่าสีเทาค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นโค้ดสีภาษาอังกฤษนะคะ จะเรียกแตกต่างกัน ในตัวเวฟ125 จะใช้โค้ดสีว่าสี GRY หรือสีเทา Grey นั่นเอง ส่วนตัวเวฟ110 โค้ดสีที่ทาง Honda ให้มา จะใช้ว่า SB Silver Black นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นสีเทาเงิน ดังนั้นคนละเทากันนะคะ ถึงจะเป็นคนละเทาแต่ก็เป็นสีที่ขายดีทั้งเวฟ110 แล้วก็เวฟ125 เลยค่ะ วันนี้ก็เลยจอดเปรียบเทียบกันให้ทุกท่านได้ชมค่ะ ในเรื่องของยอดขายนะคะ บอกเลยว่าเวฟ110 เนี่ยครองใจคนไทยมาอย่างยาวนานมากๆละ เรื่องของยอดขายครองอันดับหนึ่งแล้วก็ยาวนานที่สุดทำไมถึงครองใจคนไทยได้ยาวนานขนาดนั้น บอกเลยว่าถ้าพูดถึงชื่อเวฟสิ่งแรกที่จะพูดถึงก็คือ 1. ประหยัดน้ำมัน 2. คือทนทาน 3. ขายต่อราคาไม่ตก 4. อะไหล่หาง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเสียด้วยเขาทนถึกจริงๆ เขาถึงอยู่มาได้อย่างยาวนานขนาดนี้ ในเรื่องของเครื่องยนต์บล็อกเครื่องยนต์ตอนนี้ก็คือมีการพัฒนาเครื่องยนต์เป็นแบบ Smart Engine ในเครื่องยนต์นะคะ ทั้งเวฟ110 แล้วก็เวฟ125 ใช้บล็อกเครื่องยนต์เป็นแบบ Smart Engine แล้วทั้งคู่ ดังนั้นในเรื่องของความถึกความทนนะคะ บอกเลยว่าให้มาไม่ต่างกัน เพราะว่าเป็นบล็อกเครื่องยนต์ที่ดีที่สุดณขณะนี้ พูดสเปคให้ฟังกันนิดหน่อยละกันนะคะ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นเครื่องยนต์แบบ Smart Engine ของ 110 เนี่ย เครื่องจะอยู่ที่ 110 cc นะคะ เป็นหัวฉีด PGM FI Single Overhead Camshaft อันนี้บอกเลยว่าเขาปรับจูนในเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ให้ส่งตรงเข้าห้องเผาไหม้ได้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นเนี่ยก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องยนต์ แล้วก็สมรรถนะดีขึ้น รวมถึงแรงบิดดีขึ้น รถก็แข็งแรงทนทานค่ะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของเจ้าเวฟ110 บอกเลยว่าให้มาสุดจริงๆ อยู่ที่ 76.9 กิโลเมตรต่อลิตรคือเอาง่ายๆว่าเติมน้ำมันอยู่ 1.3 ลิตร วิ่งได้ไกล 100 กิโลค่ะ ส่วนตัวเวฟ125 นะคะ พี่ใหญ่ของเขา อันนี้เนี่ยก็เป็นเครื่อง Smart Engine เช่นเดียวกัน อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ บอกเลยว่าก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ารุ่นน้องสักเท่าไหร่ ให้มากถึง 71.4 กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะ ก็เอาง่ายๆว่าเติมน้ำมัน 1.4 ลิตร วิ่งได้ 100 กิโลนั่นเองค่ะ ก็เท่าๆกันเลยนะคะ รุ่นพี่รุ่นน้องให้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยดีเยี่ยมเลย ประหยัดสุด ในส่วนของตัว body ของเขานะคะ 125 ก็จะดูใหญ่กว่าหน่อย เพราะว่าเป็นเครื่องตัวใหญ่กว่า รถก็จะมี dimension ที่ใหญ่กว่ากันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีความสูงกว่ากันด้วย ในเรื่องของ ground clearance ใกล้เคียงกันนะคะ อยู่ที่ประมาณ 132 มิลลิเมตร ส่วนความสูงเบาะตัวเวฟ 125 จะค่อนข้างที่จะสูงกว่าในส่วนของเวฟ 110 ค่ะ ในส่วนของดีไซน์นะคะเวฟ 125 เขาก็จะดูหรูกว่าหน่อยนะคะหรูกว่าเยอะอยู่ ดูจากด้านหน้าของเขา จะเห็นว่าให้โครมอกโครเมียมมานะคะ ตรงส่วนหน้าตรงนี้ ดีไซน์ไฟก็จะดูหรูกว่านะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ดู curve ดูอะไรเนี่ยก็จะดูมีมิติที่มากกว่า ส่วนไฟหน้าก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้ขนาดใหญ่ ดีไซน์ลักษณะของตัวไฟหน้าเนี่ยก็จะมีความใกล้เคียงกันอยู่ แต่ว่าในส่วนของไฟเลี้ยวของเวฟ 110 เนี่ยเขาจะยกขึ้นมาไว้ตรงข้างๆกับตัวไฟหน้าเลย จะไม่ได้เอามาอยู่ด้านล่างเหมือนของเวฟ 125 นะคะ ดังนั้นในเรื่องของการดีไซน์ที่สวยงามเนี่ยเวฟ 125 ค่อนข้างที่จะดูพรีเมียมกว่า ยางที่ให้มานะคะ ขนาดของล้อและยางเนี่ยไซส์เท่ากันเลย โดยยางหน้าของเวฟ 110 และก็เวฟ 125 นะคะ ขนาดจะอยู่ที่ 70/90 ขอบ 17 เท่ากัน ส่วนยางหลังก็อยู่ที่ 80/90 ขอบ 17 ค่ะ ในส่วนของตัวกันสะเทือนด้านหน้าทั้ง 2 รุ่นนะคะ เป็นแบบ telescopic ทั้งคู่เลย แต่ว่าให้สีของตัวโช้คเนี่ยคนละสีของเวฟ 125 จะเป็นสีเงินนะคะ ส่วนเวฟ 110 เนี่ยจะเป็นสีดำก้านแม็กนี่คือ 5 ก้านเหมือนกัน อันเดียวกันด้วยซ้ำนะคะ เป็นยี่ห้อเดียวกัน น่าจะยี่ห้อเดียวกันยางดูละนะคะ เป็น V Rubber เหมือนกันทั้งสองเลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของจานเบรกด้านหน้าเนี่ยจะเป็นจานเบรกพร้อมกับตัวคาลิเปอร์1 pot ทั้ง 2 รุ่นเลย ในเวฟ 110 จะให้คาลิเปอร์สีทองมาสำหรับรุ่นล้อแม็กนะคะ ล้อซี่ลวดน่าจะเป็นไม่แน่ใจว่าสีดำหรือเปล่าจำไม่ได้ละ ส่วนตัว 125 ให้คาลิเปอร์สีเงินมาค่ะ แบบนี้ขยับขึ้นมาในส่วนของจุดจับตะกร้าหน้า อันนี้บอกเลยว่าใส่กันบ่ได้เด้อ จุดจับจะเป็นคนละจุดนะคะ คนละแบบเลย ของเวฟ 110 ก็จะเป็น 3 จุดแบบนี้ สามารถติดเข้าไปได้เลย ส่วนของเวฟ 125 นะคะ เขาจะมีน็อตตรงนี้ให้ 2 อัน ก็คือต้องแกะ fairing ตรงนี้ออกมาก่อนนะคะ ถึงจะใส่เหล็กขอเกี่ยวของตัวตะกร้า แล้วก็ถึงจะติดตะกร้าได้ ก็จะดูยากกว่าประณีตกว่านั่นเอง อันนี้ก็คือในส่วนของดีไซน์ส่วนหน้าค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของเบรกจะเป็นมือเบรกคนละสีของเวฟ 110 จะเป็นสีเงินของเวฟ 125 จะเป็นมือเบรกสีดำค่ะ ในส่วนของเรือนไมล์ ในส่วนของเรือนไมล์แสดงผลของเวฟ110เป็นเรือนไมล์แบบอนาล็อก ก็จะเป็นแบบเข็มเป็นมาตรวัดรอบ แล้วก็สัญญาณเตือนต่างๆ ส่วนประกับแฮนด์ก็เหมือนกันนะคะ ใช้งานง่ายๆ ฝั่งขวาจะเป็นสำหรับการสตาร์ท ส่วนฝั่งซ้ายก็จะเป็นในเรื่องของพวกสัญญาณเตือน แล้วก็สัญญาณไฟต่างๆค่ะ จะเห็นว่าในส่วนของบังลมของเวฟนะคะ ของเขาจะดู slim slim กว่า แล้วก็มีแบบเซาะล่องลึกลงไปกว่านะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเวฟ125อีกทีนึง ในส่วนของตัวกุญแจก็เป็น shutter key เหมือนกันนะคะ ให้มา 2 ดอกแบบนี้ เป็นกุญแจแบบเสียบ แล้วก็มีม่านนิรภัยให้มา ในส่วนของเวฟ125ค่ะ เราเริ่มจากในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ก่อนเลย 125 เขาราคาสูงกว่านะเนาะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะงานก็จะหรูกว่า เพราะว่าให้ CC ที่มากกว่า แล้วก็ราคาสูงกว่าด้วย ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของงานเนี่ยก็จะ ต้องแบบดีกว่าในส่วนของเวฟ110 แน่นอน ถ้าเปรียบเทียบอันไหนดีกว่า คือเวฟ125 อยู่แล้วค่ะ อย่างไม่ต้องสงสัยไม่ต้องลังเลนะคะ ในส่วนของเรือนไมล์ของเขาก็จะเป็นการผสมผสานกันระหว่างเรือนไมล์แบบดิจิตอลแล้วก็อนาล็อกนะคะ มีเข็มให้มา แต่ก็ให้ในส่วนของมาตรวัดที่เป็นแบบดิจิตอลซึ่งมีความแม่นยำมากขึ้นนั่นเอง ดีไซน์ก็จะสวยกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของประกับแฮนด์เหมือนกันค่ะ ฝั่งขวาก็จะเป็นในส่วนของสวิตช์สำหรับสตาร์ท ฝั่งซ้ายก็จะเป็นพวกควบคุมสัญญาณไฟและก็แตรต่างๆค่ะ แล้วก็จะเพิ่มความพรีเมียมเข้ามานะคะ ให้ในส่วนของช่องเก็บของนี่เป็นคอนโซลอยู่ด้านหน้าฝั่งซ้ายมือของผู้ขับขี่ สามารถเก็บของได้เก็บเหรียญเก็บอะไรต่างๆได้ ซึ่งในตัวเวฟ110 จะไม่มีคอนโซลให้มา สวิตช์กุญแจเป็นแบบเดียวกันค่ะ เป็นสวิตช์กุญแจแบบเสียบนะคะ หรือเป็น shutter key นั่นเอง ในเรื่องของบังลมของเวฟ125 จะเห็นว่าของเขาเนี่ยจะค่อนข้างตันกว่านะคะ แล้วก็ชิ้นงานเนี่ยจะดูหนากว่าตันกว่า ไม่ได้เว้าเข้าไปเหมือนตัวเวฟ110พามาดูด้านนี้นะคะ จะได้เห็นชัดเจนมากขึ้น ในส่วนของ fairing ชิ้นในนะคะ จะเห็นว่าในเวฟ125 โฉม 2025 เนี่ยที่ให้มาเขาจะเป็นสีเทาตัดกับสีทอง จะมีสีทองในชิ้น fairing ตรงนี้จะให้เป็นสีทองมา เล่นสีได้ค่อนข้างที่จะพรีเมียมกว่า ส่วนของเวฟ110 นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสีเทาเหมือนตัวรถนั่นแหละ แล้วก็จะมีด้านข้างขึ้นมาเป็นสีดำเล็กน้อย ส่วนในตัวของเบาะนะคะ จะสังเกตดูว่าเบาะของตัวเวฟ125 เนี่ยจะดูมีความหนาที่มากกว่า ดังนั้นเนี่ยความสูงของเบาะเวฟ125 ก็จะมีเบาะที่สูงกว่า แล้วก็ในเรื่องของดีไซน์ก็จะให้ดีไซน์ที่ละเมียดกว่า เพราะว่ามีการเย็บมีแบบเส้นขอบนะคะ แล้วก็เป็นเส้น curve เส้นอะไรอย่างนี้ด้วย ส่วนของเวฟ110 ก็จะเป็นเบาะตอนเดียวยาวๆไปเลยนะคะ จะไม่ได้มีการเย็บเพื่อให้ขึ้นรูปอะไร แล้วก็ในส่วนของท้ายจับของเวฟ110 ก็จะเป็นท้าย ยาวๆแหลมๆออกมาเป็นแบบนี้เลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายของเจ้าเวฟ110นะคะยางหลังอย่างที่บอกนะคะว่ายางหลังยางหน้าเนี่ยของเวฟ110กับ125เนี่ยคือไซส์เดียวกัน แล้วก็ระบบเบรกก็เป็นแบบดรัมเบรกกันสะเทือนด้านหลังนะคะ เป็นแบบ swing arm ทั้งคู่เลย สีของตัวโช้คด้านหลังของเวฟ110จะให้มาเป็นสีดำส่วนของเวฟ125นะคะ ให้มาเป็นสีเงินแบบนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านท้ายของเวฟ125ค่ะ จะเห็นว่าของเขาจะมีดีไซน์ที่ดูล้ำขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นทรงมนแบบนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวสะท้อนแสงไฟตรงนี้ให้มาทั้งคู่เลยทั้งเวฟ110แล้วก็เวฟ125ค่ะ อันนี้ท้ายจับนะคะ เมื่อกี้นอกจากเบาะที่ไม่เหมือนกันละ ท้ายจับก็จะเป็นคนละดีไซน์ จะเห็นว่าท้ายจับของตัวเวฟ125จะให้มาเป็นสีเงา แล้วก็ชิ้นเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนแบบ น่าจะเป็นเหล็ก ส่วนของตัว110เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นพลาสติก พลาสติกค่ะเคาะออกมาละเวฟ110เนี่ยท้ายจับเป็นพลาสติก ดังนั้นในเรื่องของความแข็งแรงเนี่ยสู้ท้ายจับของเวฟ125ไม่ได้แน่นอนค่ะ ในส่วนของสติกเกอร์ในรุ่น 125 นะคะ จะเป็น emblem สติกเกอร์อันนี้ให้มาเป็นตัวนูน แล้วก็มีคำว่า 125 ตรงนี้เป็นสติกเกอร์ธรรมดา ส่วนของเวฟ110นะคะ เป็นสติกเกอร์ธรรมดาเลยค่ะ ก็ปริ้นออกมาแล้วก็แปะคำว่าเวฟ i เข้าไปเท่านั้นเลย อันนี้ก็เป็นความแตกต่างนะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือเมื่อกี้เราพูดถึงอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันแล้ว ซึ่งไม่เท่ากัน ความจุถังน้ำมันของเขาก็ไม่เท่ากันด้วยค่ะ ถังน้ำมันของเวฟ125เนี่ยอยู่ที่ 5.4 ลิตรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของใต้เบาะ ฝั่งนี้ก็จะเก็บในส่วนของสมุดรับประกันแล้วก็เครื่องมือนะคะ จะอยู่ใต้เบาะที่นั่ง ส่วนของ 110ยังก่อนจะไปที่เวฟ110นะคะ ให้ดูก่อนว่าของเวฟ125นะคะเขาจะสามารถเปิดใต้เบาะจากด้านหน้าได้เลยนะคะ จากในส่วนของสวิตช์กุญแจได้เลย ส่วนเวฟ110นะคะ เมื่อกี้จะเปิดเบาะเนาะให้ดู U-box บอกเลยว่าอันนี้คุณต้องถอดกุญแจออกมานะจ๊ะ แล้วก็ต้องมาเสียบจ้ะเพื่อเปิดใต้เบาะนะคะ ตึงขึ้นมาละ อันนี้ก็คือใต้เบาะของเวฟ110ค่ะ ของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเห็นว่า U-box ก็จะมีขนาดเล็กกว่า รวมถึงถังน้ำมันก็เล็กกว่าด้วยนะคะ ถังน้ำมันของเวฟ110เนี่ยอยู่ที่ 5 ลิตร ส่วนเวฟ125อยู่ที่ 5.4 ลิตร นี่ อันนี้ใต้เบาะของเวฟ110ค่ะ ก็จะเหมือนแบบจะแคบกว่า แต่ว่าลึกใช่ย่อยนะคะ นี่ให้ดูแขนเซลล์พี่นกลงไปได้ลึกเลยค่ะ แล้วก็พวกสมุดรับประกันต่างๆเนี่ยเวฟ125เขาจะเอาไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ ของเวฟ110ค่ะจะอยู่ด้านข้างตรงนี้ นี่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะคะ หลายคนถามหาเครื่องมือประจำรถของเวฟ110ไม่มีมาแล้วนะคะ ทางโรงงานไม่ได้ใส่ให้มาแล้ว เนื่องจากว่าเขาต้องการให้ลูกค้านำรถเข้าศูนย์เช็คระยะตามระยะที่กำหนดนั่นเองค่ะ ก็ให้ดูเปรียบเทียบกันแบบครบๆแล้วนะคะสำหรับเวฟ110แล้วก็เวฟ125ค่ะ ตัวฮอตตลอดกาลนะคะของ Honda ซึ่งครองใจคนไทยมาอย่างยาวนาน ใครที่อยากเห็นรถจริงนะคะ หรือว่าอยากได้สีเทาของ2คันนี้ก็บอกเลยว่าจอดอยู่ที่ชาญยนต์นะจ๊ะ ตอนนี้ชาญยนต์มีรถเวฟ110แล้วก็125ครบทุกสาขาเรียบร้อยแล้วค่ะ เข้าไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้ กดติดตามช่องของเซลล์พี่นกกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็รถรุ่นใหม่ๆจากทางชาญยนต์และเซลล์พี่นกค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ